สนับสนุนโดยลิวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ลิวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายทรงวุฒิ หุตาไมย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์สร้างความปรองดอง สมานฉันท์ รวมพลังสาธารณสุข เพื่อคืนความสุขแก่ประชาชน พร้อมเดินหน้าพัฒนาประเทศ ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายทรงวุฒิ หุตาไมย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ตามที่กระทรวงมหาดไทยแจ้งแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวกับการสนับสนุนแนวทางจัดตั้งศูนย์ปรองดอง สมานฉันท์ เพื่อการปฏิรูป หรือ สปป ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช เพื่อเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของประชาชนให้สามารถดำเนินชีวิตร่วมกันได้ แม้จะมีความคิดเห็นในด้านต่างๆที่แตกต่าง รวมถึงความสามัคคีของคนในชาติ เป็นการสนับสนุนการดำเนินการของสปป ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพื่อให้ประชาชนในทุกพื้นที่สามารถดำรงชีวิตร่วมกันได้อย่างมีความสุข คิดต่างได้แต่ไม่แตกแยก ภายใต้สังคมที่เคารพรักษากฎหมาย และระเบียบทางสังคม ซึ่งเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย ควบคู่กับการร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนา โดยบุคลากรภาครัฐ ทั้งราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ต้องเข้าใจถึงหลักเหตุผลที่ถูกต้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากจุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน โดยถ่องแท้อย่างไม่มีอคติ และจะต้องช่วยกันเดินหน้าปฏิรูปประเทศ เพื่อให้ประเทศไทยได้มีระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย ที่ถูกต้อง เที่ยงธรรม มีธรรมาภิบาล โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมุ่งสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน มีคณะที่เข้ามาบริหารประเทศที่มีความรู้คู่คุณธรรม เสียสละ เข้าสู่ระบบการปกครองตามครรลองของประชาธิปไตยแบบสากล ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไม่สร้างความแตกแยก และไม่ปลูกฝังลัทธิประชานิยมที่ขัดหลักธรรมชาติ หลักสำคัญของวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยมีสี่ด้านคือ หนึ่ง การยึดหลักกฎหมาย ความมีเหตุผลและสันติวิธี สอง การปฏิบัติตามเสียงข้างมาก รับฟังเสียงข้างน้อย สาม ความรับผิดชอบและเสียสละเพื่อส่วนรวม สี่ การมีส่วนร่วมกิจกรรมทางสังคมและการเมือง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง จึงได้จัดทำโครงการรณรงค์เพื่อสร้างความปรองดอง สมานฉันท์ รวมพลังสาธารณสุข เพื่อคืนความสุขแก่ประชาชน พร้อมเดินหน้าพัฒนาประเทศ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่สอดคล้องกัน และมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการปฏิรูปและการพัฒนาประเทศต่อไป ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ อารยากุลวัฒน์ ถ่ายภาพ นายธีรพงษ์รักญาติ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน
ครับเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอวิเศษชัยชาญครับ
สนับ